กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้ก็ Surinseed ก็นำเสนอการวิธีการทำข้าวหมากนะครับ เพื่อไว้รับทานที่บ้านนะครับ ข้าวหมากก็มีสารโปรไบโอติกสูงนะครับ ช่วยทำให้ร่างกายผลิตกรด อินทรีย์ทำให้กระดูกและเม็ดเลือดต่างๆแข็งแรงครับ มีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ เมื่อเรานึ่งข้าวเหนียวเราก็ลัดขั้นตอนมาเลยให้วิดีโอจะได้สั้นขึ้น ลัดขั้นตอนมานึ่งข้าวเหนียว ลืมผัวนะผมใช้ข้าวเหนียวลืมผัว แล้วก็ข้าวเหนียว เขี้ยวงูเขี้ยวงูใช้หนึ่งกิโลลืมผัวก็ถ้วยเล็กๆถ้วยหนึ่ง นึ่งเสร็จแล้วเราก็มาตากให้เย็น ตากให้เย็นเสร็จแล้วเราก็มาล้างน้ำ ให้ ให้ข้าวเหนียวไม่จับกันนะครับล้าง เพื่อทำให้ข้าวเหนียวร่วน ไม่จับเป็นก้อนนะครับ ครับ ก็ช่วยทำให้ร่างกายผลิตกรดอินทรีย์ทำให้กระดูกแข็งแรงและเม็ดเลือด ต่างๆแข็งแรงมีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ ช่วยกำจัดสารก่อมะเร็งต่างๆในร่างกาย บำบัดโรคกระเพาะ โรคหัวใจความดันโลหิตสูงเบาหวานภูมิแพ้ และมีสังกะสีช่วยบำรุงผิวพรรณ บำรุงเลือดนะครับข้อดีของข้าวหมากนะครับ ใครที่เป็นโรคกระเพาะก็จะช่วยในเรื่องนี้ได้ ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งนะครับ เราล้าง น้ำสามจำนวนสามครั้งนะครับข้าวเหนียว ที่หุงสุกแล้วนะครับแล้วทิ้งไว้ให้เย็น ล้างสามครั้งนะครับ ก็ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำแล้วก็ ล้างอีกเที่ยวจนครบ สามครั้งนะครับถึงจะ ได้ที่นะครับ ใครที่เป็นความดันโลหิตสูงเบาหวานภูมิแพ้นะครับพวกนี้ก็ สามารถทาน ข้าวหมากช่วย ได้นะครับ มี สารโปรไบโอติกนะครับช่วยในการย่อยอาหาร สารโปรไบโอติกก็จะมีในจำพวกนมโยเกิร์ตพวกนี้นะครับ อาหารที่ เป็นสารอินทรีย์ นะครับ เป็นจุลินทรีย์นะครับแป้งข้าวหมากเป็นจุลินทรีย์ ครับ เชื้อยีสต์ทำ จะเปลี่ยนแป้งให้เป็น น้ำตาลกระบวนการเปลี่ยนแป้งให้เป็นน้ำตาลก็จะมีแอลกอฮอล์เกิดขึ้นนะครับ ครับ ล้างครั้งที่สามแล้วก็ทำให้ ข้าวเหนียวร่วนนะครับร่วนไม่จับกันนะครับ ครับ พอล้างครั้งที่สามเสร็จแล้วเราก็มา ทิ้งไว้ให้เย็นก่อน ทิ้งทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อนนะครับ แล้วก็นำแป้งข้าวหมากที่บดแล้วนะครับ ประมาณหนึ่งเม็ดครับ ต่อข้าวหนึ่งกิโล ครับ ก็จะได้ เชื้อยีสต์ พอดีกับข้าวที่เราเตรียมไว้ครับ โรยข้าวหมากแล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่วครับ ครับ ข้าวจะร่วนนะครับ ถ้าเราไม่ล้างน้ำมัน ก็เป็นเทคนิคของการทำข้าวหมากนะครับ ก็ผสมคลุกเคล้ากันไป ให้ ทั่วนะครับ หลังจากนั้นก็นำมาใส่หม้อขนาดพอดีครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ครับ แล้วก็พรมน้ำเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ พรมน้ำสักประมาณครึ่งถ้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับ
พรมน้ำ
ข้าวเหนียวนะครับ
ให้เพื่อถ้าเราพรมเยอะน้ำมันก็จะเยอะ
มันทำให้ เร่งในการปฏิกิริยาการเปลี่ยนข้าวหมากได้เร็วขึ้นนะครับ
แต่เราเราพรมน้อยน้ำมันก็จะ เพื่อต้องการ
ใช้เวลาน้อยสั้นลงครับ และทำให้ได้น้ำ ข้าวหมากเยอะครับ
ถ้าเราพรมน้ำเยอะ
ครับ เมื่อคลุกเคล้าแป้งข้าวหมากเสร็จแล้วเราก็ปิดฝานะครับ ปิดฝาทิ้งไว้ ในที่เย็นนะครับ ครับ ไม่มีแดดครับ ในห้องอุณหภูมิปกติ เพราะสามวันครบสามวันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ กดแล้วมันจะ ข้าวจะลอยนะครับ ข้าวจะลอย กดแล้วจะมีน้ำเชื่อม ออกมาเยอะเลยครับ อันนี้ก็เป็นปฏิกิริยาของแป้งข้าวหมากเชื้อยีสต์นะครับ เปลี่ยน แป้งให้เป็นน้ำตาลนะครับ ครับ แล้วก็มีแอลกอฮอล์ เล็กน้อยนะครับ แอลกอฮอล์อ่อนๆนะครับ จะมีน้ำเชื่อมนะครับ ข้าวจะเหนียวนุ่มนะครับ ก็พร้อมที่รับทานได้เลยนะครับ ครับ รับประทานเป็นอาหารว่างก็ได้ หรือจะ ตอนเช้าๆ เราก็รับประทานเพื่อ ให้มีสารโปรไบโอติกในกระเพาะอาหาร ช่วย ติดกรดอินทรีย์ทำให้กระดูกและเม็ดเลือดต่างๆแข็งแรงนะครับ มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยกำจัด สารก่อมะเร็งต่างๆในร่างกายนะครับ บำบัดโรคกระเพาะ โรคหัวใจ ความดันโลหิต เบาหวาน ภูมิแพ้นะครับ มีสังกะสีช่วยบำบัด ช่วยบำรุงผิวพรรณให้ และบำรุงเม็ดเลือดนะครับ ครับ ท่านผู้ชมก็มาถึงช่วงสุดท้ายของ คลิปวิดีโอแล้วครับ Surinseed ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ